เข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจทีไรก็จะนึกถึงอาหารอร่อยๆที่ชอบกินเป็นประจำทุกปีขึ้นมาตลอด ก่อนจะบอกเมนูเนี่ยขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่าบ้านเราอ่ะเป็นไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีเชื้อสายจีนอะไรกับเขาหรอก แต่ก็ด้วยความเป็นคนไทยนี่แหละทำให้พอมีเทศกาลอะไรแบบนี้ขึ้นมาทีไรจะไม่เข้าร่วมก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมคะ อย่างเมนูประจำของบ้านเราที่จะชอบทำกินตอนช่วงเทศกาลกินเจตลอด ก็คงจะหนีไม่พ้นผัดหมี่เจเลยค่ะ คือเอาจริงๆเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ยายของเราเคยทำมาก่อน แต่ตอนเนี้ยมันกลายมาเป็นหน้าที่ของคุณแม่เราแทนแล้วค่ะ ส่วนคุณยายก็เปลี่ยนจากคนทำมาเป็นคนกินคู่กับเราแทน สูตรเด็ดที่ทำให้ผัดหมี่ของคุณยายและของคุณแม่ของเราอร่อยไม่มีเปลี่ยนก็คือซอสปรุงรสเลยค่ะ บ้านเราเนี่ยจะชอบใช้ซอสเห็ดหอมแล้วก็ซอสลุงหนวดขวดส้มตาภูเขาทองในการผัดมากๆ เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดไม่ลับที่ไม่ว่าจะทำอีกกี่ครั้งก็ยังอร่อยเหมือนครั้งแรกที่ได้ทานเสมอเลยค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ มีเมนูประจำบ้านที่ทำทานกันเป็นประจำบ้างหรือเปล่า ส่วนถ้าบ้านไหนไม่มี เราแนะนำเป็นผัดหมี่เจจานนี้เลยนะคะ รับรองว่าอร่อยติดใจจนไม่ไปกินที่ไหนแน่นอนค่ะ